แต่งตัวให้เรียบแต่ตรึงสายตาในสไตล์ของชาวราศีกันย์ จริงๆแล้วราศีกันย์เนี่ยคือราศีของผมเองครับประจำตัวเลย ซึ่งจริงๆราศีกันย์เนี่ยถือเป็นราศีหนึ่งที่เรื่องมากที่สุด อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะ เป็นราศีที่แบบวุ่นวายมากครับก็เลยอยากจะมาแชร์ครับผมว่าต้องมีเพื่อนกันอยู่ในนี้เยอะมากๆชาวราศีกันย์เนี่ยนะครับจะเป็นคนที่มีความละเอียดมาก มีความประณีตจะมีการคิดแล้วก็เลือกทุกชิ้นก่อนที่จะใส่ แล้วก็ไม่เคยแบบปล่อยให้รายละเอียดต่างๆนะครับหลุดลอดสายตาไปได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับคนราศีกันย์เนี่ยจะไม่ได้ชอบให้ตัวเองดูมีความโดดเด่นมากๆ แต่ทุกคนนะครับจะสามารถสัมผัสได้ครับถึงความมั่นคงในตัวเอง ตั้งแต่แวบแรกครับที่มองเห็น และนี่แหละครับคือแฟชั่นของคนราศีกันย์ซึ่งบุคลิกโดยรวมแล้วของชาวราศีกันย์นะครับจะเป็นคนที่มีความเรียบง่าย มีระเบียบครับแล้วก็ชอบพวก detail เล็กๆน้อยๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนราศีกันย์นะครับจะไม่ได้ชอบแต่งตัวมีความหวือหวา แต่เป็นคนที่มีระบบในการแต่งตัวชัดเจนมากๆเสื้อผ้าของชาวราศีกันย์นะครับจะมีความสุขุมนะครับจะมีความสบายตา มีความพิถีพิถันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทนสี เนื้อผ้า หรือการ match องค์ประกอบโดยรวมนะครับของลุคซึ่งถ้าเกิดเปรียบกับชาวราศีกันย์เป็น personal color นะครับเราก็จะเปรียบเขาเป็น Mute Autumn ครับโทนสี Mute Autumn นี่นะครับจะเป็นโทนอุ่นที่มีความสุขุม มีความนิ่งแล้วก็ดูมีชั้นเชิง ซึ่งโทนสีที่เหมาะกับชาวราศีกันย์นะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอมเทา หรือว่าจะเป็นเขียวมะกอกหม่นแล้วก็จะเป็นพวกโทนคาราเมลนะครับเป็นคาราเมลที่มีความนุ่มๆหน่อย แล้วก็เป็นพวกสี rose brown นะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับสาวราศีกันย์มากๆ ส่วนผู้ชายนะครับจะใช้เป็นสีเขียวขี้ม้า หรือว่าจะเป็นพวกสีน้ำตาลแทน แล้วก็จะเป็นพวกเบจนะครับที่มีความหม่นเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะเป็นพวกสีเทาเขียว ซึ่งลักษณะของสีที่เป็น season Mute Autumn นะครับสีเนี่ยจะไม่ได้มีความจัดจ้าน แต่ว่าถ้าเห็นปุ๊บอะครับสีเหล่านั้นอ่ะมันดูแล้วมันจะมีความสงบ แต่ก็ไม่ได้แบบนิ่งไปเลยนะ จะดูมี energy ครับแต่ว่ามีความสงบ ซึ่งสีของ Mute Autumn นะครับจะสื่อสารได้ถึงความสุขุม มีวุฒิภาวะ และก็สื่อสารให้คนรู้ครับว่าเรามีความต้องการส่วนตัวแล้วก็รู้ว่าเราต้องการอะไร ซึ่งภาพรวมของ Mute Autumn นะครับจะให้ความรู้สึกถึงความมั่นคง และน่าเชื่อถือ เรามาดูวิธีการแต่งตัวของสาวราศีกันย์กันครับว่าแต่งยังไงได้บ้าง ซึ่งลุคที่เหมาะสมแล้วก็ผมแนะนำมากๆนะครับจะเป็น Smart Elegant นะครับหรือว่าจะเป็น Neutral Romantic ก็ได้ รวมถึงสาย Creative นะครับผมแนะนำเป็น Minimal Vintage ซึ่งไอเทมที่แนะนำนะครับก็จะมีเป็นพวกเสื้อ blouse นะครับหรือว่าเสื้อด้านบนเป็นผ้าเนื้อนุ่มๆ ถ้าใช้เป็นพวกสี Rose Brown หรือสีเทาอมน้ำตาลนะครับจะดูมีความเก๋ในความเป็นตัวเองได้ ส่วนกางเกงนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นกางเกงเอวสูง ทรงตรง ชาวกันย์จะไม่ค่อยชอบใส่อะไรที่ลุ่มล่ามครับอย่างเบกกี้เองก็จะไม่ค่อยใส่ จะเลือกเป็นกางเกงพวกสีเบจเข้มหรือเขียวมะกอกก็ได้ครับส่วนแจ็คเก็ตครับก็ต้องเลือกเป็นแจ็คเก็ตผ้าทวิตไม่ว่าจะเป็น blazer หรือว่าแจ็คเก็ตนะครับที่ชาวราศีกันย์จะเลือก ส่วนใหญ่แล้วจะเลือกเป็นตัวผ้านะครับที่มีลาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่เป็นผ้าทวิตนะครับหรือว่า blazer นะครับที่มีลายทอเส้นเล็กๆ ส่วนสาวราศีกันย์นะครับที่ใส่เดรสก็จะชอบใส่เป็นเดรสคอปิดโทนสีเป็น earth tone ครับแต่อย่าลืมนะครับว่าชาวราศีกันย์เนี่ยมีรายละเอียดเยอะมากเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะดูเรียบครับแต่ภายใต้ความเรียบนั้นน่ะมันจะมี detail ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cutting ที่เนียบๆนะครับหรือว่าเป็นพวกกระดุมหรือว่ารอยเย็บต่างๆ รับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ส่วนตัวแล้วนะครับผมแนะนำเนาะให้เลือกเครื่องประดับนะครับเป็นแนววินเทจก็ได้ หรือจะเป็นแบบคลาสสิกก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกสร้อยมุกเล็กๆนะครับหรือว่าจะเป็นต่างหูทองเกลี้ยงๆนะครับอันนี้เหมาะกับบุคลิก